เอาตรงไหนเอาตรงไหน ฮะอันนี้คือถ่ายแล้ว วันนี้เรามาอัปเดตหน้างานกันครับผมว่าความคืบหน้าของงาน ที่ไซต์แจ้งวัฒนะ สิบสี่ เนี่ยของเรามีความคืบหน้าถึงไหนแล้วนะครับก็ตอนนี้เบื้องต้นของเราเนี่ยกำลังเสริม เสริมคานชั้นสองครับผมก็คือที่นี่เราใช้เป็นเป็นคาน wide flange นะครับเพื่อเสริมรับพื้นชั้นสองโดยจากบ้านของเราที่ว่าเรามาสำรวจกันคลิปที่แล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าบ้านบ้านเนี้ยก็คือจะมีแค่ ชั้นเดียวนะครับแต่ตอนนี้ลูกค้าความต้องการของเขาเนี่ยก็อยากจะ เสริมเพิ่มชั้นสองขึ้นมาทางเราเลยดีไซน์และออกแบบตอนนี้ก็อยู่ในหน้างานที่กำลังเสริมคานครับผมเป็น wide flange ทั้งหมดที่ได้เห็นครับ
อาคารเหล็กเนี่ยเรา ช่วยในการลดขั้นตอนการทำงาน ซึ่งจะทำให้งานรีสำหรับงานรีโนเวทเนี่ยค่อนข้างจะเหมาะสม กับงานที่ว่าเป็นคานเหล็ก เพราะว่างานรีโนเวทเนี่ยบางบางที่อะเขาไม่ได้มีการที่ เอ่อทำทั้งหมดภายในบ้านหลังนั้นอ่ะ วันที่เราติดตั้ง คานเหล็ก wide flange เนี่ยเรามีอุปสรรคปัญหาอะไรหน้างานบ้างครับวันนั้น
ก็จะมีเรื่องรถเครนเข้ามาในพื้นที่แล้วดินทรุดครับ ต้องวางแผ่นเหล็กช่วยในการพยุง
จุดเด่นของเราคือเรามีการวิเคราะห์โครงสร้างหรือการออกแบบที่ชัดเจนแล้วก็วิศวกรควบคุมงานหรืออะไรการควบคุมงานผ่านทุกขั้นตอนอะไรเงี้ย
เอออาจจะพูดอาจจะพูด หนึ่งหนึ่ง